สวัสดีจ้า พบเจอกับแม่นกอีกแล้วเนาะจ้ามื้อนี้แม่นกพามากิน บักม่วงบ่ายโบกจ้าทุกคนจ้ารู้จักบ่น้อปีละเทื่อเนาะของคนอีสาน มะม่วงกระสอบ่ายโบก การบ่ายโบกเนาะค่ะก็คือการเอาข้าวยัดเข้าไปอยู่ในบักม่วงแทนเม็ดมัน แล้วก็ขยำขยำให้เนื้อมันติดข้าวนะคะ จะออกรสชาติหวานๆเปรี้ยวๆหวานๆวิธีการแบบนี้ค่ะ เม็ดมันนะคะ เอาออก ปาดหัวจุกมันออกนะคะ แล้วก็บีบเม็ดออกเลย อืม นี่ เม็ดออกเสร็จแล้ว เกาข้าวยัดใส่ค่ะ <laughs> วิธีการง่ายๆเนาะ เอาข้าวยัดเข้าไป ข้าวยัดเข้าไปในมะม่วงนี่แหละ ยัดเข้าไปนะคะ แล้วก็บี บี บีให้เนื้อบักม่วงติดเข่ามาเห็นบอกคะจะเป็นเหลืองๆ ขออนุญาตใช้มือด้วยจ้ะ เพราะว่ากินเองนะคะ เป็นอาหารชั้นดี กินปีละครั้งของคนอีสานเนาะค่ะ บักม่วงที่ใส่เฮ็ดส่วนมากจะเป็นบักม่วงกระซอนะคะ เป็นมะม่วงเล็ก ลูกเล็กๆหวานๆ แต่ต้องสุกงอมเต็มที่นะคะ ถึงจะมาเฮ็ดแบบนี้ได้ ถ้าไม่สุกงอมมันจะเปรี้ยวมาก บักม่วงชนิดนี้ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว อืม อร่อย อืม เห็นไหมได้เนื้อมะม่วงติดข้าวมาด้วย อืม อืม อร่อยมาก ข้าวฮ้อนๆกับบักม่วง อืม เข้ากัน คลิปนี้จะเลอะเทอะแน่เด้อจ้าเด้อ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว อืม จับ อืม หวาน เพื่อให้เข้ากับมะม่วงเข้ากันดีเราก็จะใส่นิ้วโป้งนะคะ ล้วงลงไปช่วยนะคะ บี้ ให้เข้ากับมะม่วงเข้ากันดีเนาะทุกคน มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย เหลืองๆแบบนี้ค่ะ อืมแบบ อืม คิดว่าลูกอีสานทุกคนต้องเคยกิน มะม่วงบ่ายโบก อืม